สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูอีกหนึ่งโมเมนต์สุดน่ารักของสองสาวไทยในต่างแดนนะครับอย่างเพียวบิ๋มในลีกตุรเคีย แน่นอนว่าตอนนี้ถ้วยแรกของตุรเคียก็กำลังแข่งขันได้ 3 นัดแล้วนะครับ ซึ่งสาวไทยของเราก็ถือว่ายังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมาในทุกนัดเลยครับ ครบเครื่องในทุกสกิล และคลิปนี้เราก็มาดูโมเมนต์น่ารักนะครับ เมื่อหนุ่มๆตุรเคียขอเพียวบิ๋มเซลฟี่นะครับ งานนี้ล้อมรอบไปด้วยหนุ่มๆเลยครับสองสาวก็มีการร่วมถ่ายภาพเซลฟี่กับเพียวบิ๋มกันอย่างน่ารักครับ ซึ่งชาวตุรเคียเองเขาก็คงจะชื่นชอบเพียวบิ๋มอยู่แล้วครับ ก็เป็นสองสาวต่างชาติที่ได้ไปเล่นในลีกบ้านเขา แล้วก็ในนามทีมชาตินะครับ เราก็สนิทสนมแล้วก็เป็นมิตรภาพที่ดีกับทีมชาติตุรเคียด้วย งานนี้ก็คงจะได้ใจชาวตุรเคียไปเต็มๆครับ เขาก็มีการต้อนรับเราอย่างอบอุ่นอยู่แล้วนะครับ เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นใจแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับ